ตก ลอบถูกไหมนอ ลอบก็เงียบจ้อย โอ้ ดุกใหญ่ อุ้ย อุ้ย ปลาดุก ปลาดุก ได้ปลาดุกสองตัวกับปลาหมอสองตัวพี่น้อง สวัสดีครับผม เอา พบกับผม คนบ้านๆ เนาะพี่น้อง วันนี้ก็จะพามาดูมองพี่น้อง มาดูบรรยากาศยามเช้าๆ ตามท้องไร่ท้องนา กับบรรยากาศฝนกำลังครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะพี่น้องเอ้ย เอา เมฆก็เต็มเลยพี่น้อง ฝนก็กำลังจะตก ตกได้วันสองวันแล้วพี่น้องเอ้ย เอา เมื่อวานก็เลยมาดักมองทิ้งไว้ เอาลอบมาใส่หลังสองหลังแล้วพี่น้อง โอ้ย บ่ได้ลงคลิปนานแล้วพี่น้องเอ้ย เอา คาแต่เจ็บไข้ได้ป่วย โรคภัยไข้เจ็บพี่น้องเอ้ย เอา หวังว่าพี่น้องคงจะ เอฟซีทุกคนคงจะบ่ลืมเนาะพี่น้องเอ้ย เอา นานๆ ค่อยได้ลงสักที ฝนตกได้ 2 วัน แต่ว่าวันฝนตกก็บ่ได้มาดัก ถ้ามาดักก็คิดว่าจะถูกอยู่พี่น้อง เอา อันนี้ก็เป็นสระอยู่ที่หัวไร่ปลายนาแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย โอ้ เป็นสระเป็นป่าบัวพี่น้อง บ่ได้ลงคลิปนานแล้วพี่น้องเอ้ย เอา เนื่องจากบ่ค่อยสบายปานใด ตอนนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่พี่น้องเอ้ย ช่วงนี้มันก็ช่วงหน้าฝน พายุกำลังจะเข้าเนาะพี่น้อง เอา เดี๋ยวมาดูกันครับผม ว่ามันจะถูกน้อยถูกหลายส่ำใด ถูกน้อยถูกหลายส่ำใด โอ้ ปลากะตีตุ่มตามตุ่มตามอยู่นะพี่น้องเอ้ย แต่มันจะเป็นปลาอีหยัง บรรยากาศรอบๆ สระพี่น้อง เอา เชิงหนาวๆ แล้ว เอา กู้ก่อนพี่น้องเอ้ย ชุ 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 อู้ เชิงหนาวๆ หน่อยนึงพี่น้อง บรรยากาศเหมือนฝนจะตก ลอบถูกไหมนอ ลอบก็เงียบจ้อย โอ้ ดุกใหญ่ อุ้ย อุ้ย ดุก ปลาดุก ดูก่อน เอ้ย จับผิดจับถูก เหยียบฮอดมองเจ้าของ เกาะอะไร โอ้ ปลาหมอมีแต่แม่ใหญ่ๆ พี่น้องเลย ปลาหมอ ปลาหมอ เกาะอีหยัง เกาะอีหยัง อู้ ปลาดุก ปลาดุก ปลาดุกพี่น้อง โอ้ ฝนบ่ตกบ่ค่อยถูกพี่น้องเอ้ย เกาะอีหยัง เกาะอีหยัง เกาะไม่อยากเกาะ เอ้ย เอ้ย จะได้คืนไหมมอง นี่ตื้อ โอ้ มีแต่ไม้ แต่ไม้ มีแต่ไม้ ตัวตรงนี้ โอ้ ได้ปลาดุกสองตัวกับปลาหมอสองตัวพี่น้อง ไม้ก็ถูกหลาย โอ้ ปลาดุกพี่น้องเอ้ย ได้ปลาดุกสองตัว โอ้ ตัวใหญ่ดี ปวด มีอีกตัวหนึ่ง กับปลาหมอสองตัวพี่น้องเอ้ย ปลาเข็งสองตัว เอา พอได้ไปป่น ก็สิได้ต้มได้แกงอยู่ดอกเนาะพี่น้อง โอ้ย ปลดปลาดุกหรือปลดยากจริงๆ ปลาดุก ปลาดุก ต้องใช้คีมหักเงี่ยง จุจุ จุจุจุ หมดแล้วมองพี่น้องเอ้ย ปลดปลาดุกปลดยาก ได้แล้วหนึ่งตัว ทำแบบใด โอ้ สรุปแล้วก็ได้สองตัวพี่น้องเอ้ย กับหอยต้มหนึ่ง ฝนตกลงมาอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้เอากลับดอกมอง สิได้ดักต่อแล้วพี่น้องเอ้ย เนาะ สิได้ดักมองต่อแล้วพี่น้อง เอา ยังไงก็สำหรับเช้านี้ก็ ขออำลาพาจากเนาะพี่น้องเอ้ย ฝนตกแล้ว เอา ไปแล้วพี่น้อง สวัสดีครับ